สามเนียนอยู่นอกบ้านแล้วยังปาตามมาโดนได้ และ play zone อัปเดตเข้ามาด้านในเป็นสคูลครับรอทฮอก เพียงแค่2ตี้เท่านั้นในเมืองใหญ่ๆครับเมืองน้ำทางฝั่งสะพานซ้ายก็ยังอยู่ได้ครับครึ่งเมือง และด้านบนเหมือนจะไหลเข้ามาครับ59ซึ่งตอนนี้ไม่มีที่อยู่หรือเปล่ารอทฮอกเต็มแล้วครับโอ้โหวายไลท์ครับอยู่ฝั่งซ้ายและด้านบนมีอีกตี้หนึ่งนะครับ เป็น DM นะครับที่ของและเข้ามาเล่นกลางวงเลยนะ59ครับเลือกที่จะมาเล่นตรงกลางลอสฮอกเลยลัดขาออกจะออกยังไงล่ะครับเนี่ย น่าจะไม่คิดจะออกแล้วนะ ขอบวงครับ ใกล้ๆโพชินกิเป็นสล็อต15นะครับชิวคิวแก๊ง แต่ว่าด้านหลังมีเครซี่มานะ โอ้โหมาทันหรือเปล่าครับเครซี่ และจอดรถลงไปเลยครับ แต่ว่าเขาไหลลงไปก่อนครับนิดเดียวเท่านั้นนะถ้ามาเร็วกว่านี้นี่เจอแน่ๆครับโอ้อย่างกับหนังชีวิต และเครซี่น่าจะเลือกเล่นตรงนี้เลยหรือเปล่า ถ้าจอดตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ โอ้โหลอสฮอกครับมีกิตตี้ครับเนี่ยและเจ้าอ้ำครับโดนเก็บเกมไปโดยสปีด1คาเมรอนอีสปอร์ตครับโดนเก็บหมดตี้เรียบร้อยโดย CCK CKK นะครับ ริเซนอาบูดาบีนะครับผม ตอนนี้ยังไม่ได้ขยับอะไร เพิ่มเติมนะยังอยู่ขอบวงแต่ว่าตอนนี้ play zone บีบแล้วนะครับต้องเข้า play zone ไป ด้านหลังครับมาดู พื้นที่เล่นให้เพื่อนนะครับทูไนท์ เพื่อนอยู่ไหนก็ไม่รู้และ7ของ RT นะครับตอนนี้ขับ ไหลเข้ามาเรื่อยๆนะครับดูเหมือนว่าจะผ่านยานนาย่าไปแล้ว ไม่รู้ว่าจะไปชนไหนเหมือนกัน ถ้ายังตรงไปเรื่อยๆนะครับด้านหน้าตอนนี้เป็นเดด e-sport แต่ว่าตรงนี้ยังอยู่นอก play zone นะครับเดด e-sport น่าจะต้องไหลเข้าไปต่อมาจอดปั๊มยากันเฉยๆนะ ยังไหลเข้าเรื่อยๆครับฝั่งด้านล่างเป็นร้อยแรงนะครับ ซึ่งทูไนท์เนี่ยไปไหนก็ไม่รู้นะ ออกห่างไกลเพื่อนมากๆว่าเพื่อนก็ไม่มีรถนะเพื่อนไม่มีรถสักคนเลยครับ3คนตอนนี้ต้องเดินตีนเปล่าแล้วครับ ด้านใน มีนะครับเป็น aggressive ที่อยู่ใน play zone และถ้าเดินมาเรื่อยๆตอนนี้หลอยแรงครับโดนแน่ๆนะเพราะว่าใน play zone ตอนนี้บนเขาอยู่ไม่ได้ครับ ตีอื่นยัง นิ่งอยู่นะยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมและ 76RT ครับโอ้ยังหาพื้นที่เล่นจนได้นะและ play zone อัปเดตโอ้โหไปไหนครับเนี่ย ไปที่สคูลนะครับตึกจิ๊กซอและภูเขาด้านหลังนะ ซึ่งตอนนี้มี 3 ทีมนะครับที่อยู่ใน play zone เป็นสล็อตที่ 9 Golden Star ครับ และในตึกจิ๊กซอเป็นสล็อต 18 นะครับ Crazy E-Sport และ Two Night ครับโดนเอ็ดเวิร์ดเก็บออกจากเกมไป โอขับเลยไปไกลไปหน่อยครับ และ Hotel E-Sport สล็อตที่ 22 ของฝั่งบนเขาไปนะ ตรงนี้พื้นที่ค่อนข้างดีนะครับเป็นเขาที่สูงที่สุดใน play zone ตอนนี้นะ Crazy ครับสล็อตที่ 19 ไหลเข้ามาจากโพชินกิก็สามารถอยู่ใน play zone ได้แล้วแต่ว่าขอบขวาตรงนี้นะครับมีคนเข้ามาดูเป็น Aggressive แล้ว CS นะครับโดนน็อกไปจากใครเนี่ยอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะครับ และ Mindset นะครับไปเก็บ CS ออกจากเกม ด้านหลังครับลาบาสเตียนนะครับ headshot ไมเนมพีไป มาเล่นที่ขอบวงครับเดดอีสปอร์ตซึ่ง จะโดนลุมหรือเปล่าครับเพราะว่าด้านบนเขาตอนนี้มี Aggressive อยู่นะ ลาบาสเตียนนะครับเก็บไมเนมพีออกจากเกม และโควิด 2000 นะครับโดน TK 13 นะครับเก็บออกจากเกมไป และไทเกอร์นะครับไปเก็บโอป้าออกจากเกมและไทเกอร์โดนน็อกจากบาสเตียนเหมือนกันครับด้านหลัง เอ็ดเวิร์ดนะครับ headshot ทิวลี่ได้และเก็บทิวลี่ออกจากเกมไปแล้ว ไอดินบอลนะครับไปเก็บไทเกอร์ออกจากเกมโอ้โหผมไม่รู้จะตัดไปไหนนะครับเยอะเหลือเกินและด้านหลังเหมือนจะมีคนเข้ามาเติมอีกครับ เป็นโนสโคปนะครับที่เข้ามายัดตึกจิ๊กซอ แต่ว่าค่อนข้างจะชาร์จยากนะสำหรับตึกจิ๊กซอใครก็ไม่ค่อยอยากชาร์จครับ เป็นตึกที่ น่ารำคาญมากๆเลยนะ ขึ้นก็ไม่ได้ครับ ก็น่าจะคลองไปคนละฝั่งนะครับ และโอเวอร์ไซส์นะครับ headshot สปีด3ไปและสปีด X สเปค X นะครับไปเก็บคูออกจากเกม โอ้โหอย่างเยอะครับ และโรสวันนะครับไปเก็บสปีด3ออกจากเกมและ NQX นะครับน็อก ไข่เมื่อกี้เนี่ย โอ้โหด้านหลังครับโดนน็อกไป แทบจะหมดแล้วนะ เป็น DM ครับตอนนี้เหลือเพียงแค่ภูมิคนเดียวเท่านั้น นักรบครับโดนน็อกไปแล้วแล้วเอ้าเหมือนจะติดบั๊กด้วยครับภูมิ เนตทูนะครับน็อก SQX ออก โอ้โหแล้วตรงนี้โดนน็อกไปอย่างเยอะเหมือนกันครับแต่ว่ายังชุบกันขึ้นมาได้เหลือเพียงแค่ SQX คนเดียวนะ และ PQX ครับเมื่อกี้น็อกเพโซนไปแต่ว่ายังคานกันเข้ามาเรื่อยๆครับ ยังมาเนียนชุบกันได้แล้วเพโซนอัปเดตมาพื้นที่โล่งๆครับ นักรบครับไหลตายไปเรียบร้อยตรงนี้ยังเนียนชุบกันได้สำหรับชิวครับ และ play zone บีบมาตอนนี้มีเพียง3ตี้นะครับกำลังจะ4ตี้แล้วที่กำลังจะเข้า play zone และ พิกซี่ดิสนะครับไปน็อกไอลอดได้และ PDX นะครับโดนเก็บเกมไป รักควีนนะครับไปน็อก AQX ได้และเก็บ AQX ออกจากเกม ปากแซบนะครับไปน็อกสปีดสเปค X ได้นะครับและเก็บสเปค X ออกจากเกม76 RT ครับหมดตี้เรียบร้อยนะ หลายทีมเกินไปครับด้านหลังตรงนี้เด็ด e-sport ครับขับไหลเข้ามาตรงขอบวงแต่ว่าด้านล่างครับโอ้โหมีอย่างเยอะครับ แล้วโดน double knock ไปเรียบร้อยครับเด็ด e-sport บาวเอ็กครับโดนไอดีบอยน็อกไปแล้วแพนด้ายักษ์นะครับ ไปน็อกใครได้แล้วสุดจัดนะครับโดนน็อกไปเมื่อกี้โอ้โหผมไม่รู้จะตัดไปไหนนะครับบวกกันรัวๆเลยนะ ตรงนี้เป็นลิเซนอาบูดาบีนะครับกับโอ้โหไวไลฟ์ต้องปาขึ้นไปชุบเพื่อนก่อนนะบัสเซียนะครับไปเก็บบาวโอเอ็กออกจากเกมนะ NQX นี่ครับไปน็อกพาราจูได้ เอสเตอร์นะครับ headshot ใครโอ้โหคือน็อกเต็ม map นะครับไม่รู้จะตัดไปไหนตอนนี้59นะเหลือเพียงแค่คนเดียวครับฮิโรชิเพื่อนน็อกไปถึง2จะชุบได้หรือเปล่า น็อกค่อนข้างไกลนะครับและไอล็อกนะครับไประเบิดน็อกไอดินบอยได้ ด้านบนก็น็อกไปเยอะเหมือนกันนะสำหรับอากิซีฟ น็อกไป2ยังไม่มี วี่แววว่าจะไปชุบเหมือนกันครับ และด้านหลังโนสโคปครับขับรถไหลเข้ามา และเน็ตทูนะครับ ไปเก็บเอสเทอร์ออกจากเกมแล้วแพนด้ายักษ์ไปน็อกสปีด1ได้ครับไอดินบอยนะครับน็อกเพโซนไปและสปีด2ครับไปน็อกจีปินได้และ รินนะครับโดนระเบิดรถไปเทพซ่าครับไหลตายเพโซนเยลโล่นะครับโดน SQX น็อกไปและ สุดจัดนะครับไปเก็บรินออกจากเกม ไมเซตครับน็อกเพโซนไปเรียบร้อยครับไอดินบอยครับไหลตายเพโซนไปและเนตทูนะครับไปเก็บไมเซตออกจากเกมเนตทูครับไป double knock มาโคได้แล้วแพนด้ายักษ์นะครับไปน็อกสุดจัดได้ เจ้าโมนะครับโดนไปน็อกก็อตแบงกี้ได้ครับโอ้อย่างเยอะครับตอนนี้ออสการ์นะครับน็อกเพโซนไปแพนด้ายักษ์นะครับไปเก็บสุดจัดออกจากเกม และโอเวอร์ไซด์นะครับ ไปเก็บบูมแซบออกจากเกมและแพนปากแซบนะครับไปน็อก 2K ได้ และออสการ์ครับไหลตายไปสปีด2นะครับไปเก็บบัสเซียนออกจากเกมและ NQX นะครับไปเก็บไปน็อกเน็ต2และ double knock K2Y ไปได้ครับ ทูมีนะครับโดน NQX ครับน็อกไปโอ้ชื่ออ่านยากนะเหมือนจะง่ายนะครับ และภูมินะครับไปน็อก S King ได้นะครับและ K2 โดนระเบิดของภูมิน็อกไปครับแต่ว่าภูมิก็ไหลตายเพโซนไปเรียบร้อยครับ SQX นะครับไปเก็บเน็ต2ออกจากเกม โฮเดมนะครับไหลตายเพโซนไปและมาโคนะครับโดนเน็ต2เก็บออกจากเกมและโจ๊กเกอร์นะครับ ไปเก็บแฟนซี่ออกจากเกมและ NQX ครับไประเบิดเก็บ K2Y ออกจากเกมแพนด้ายักษ์ครับโดนน็อกจาก The Box The Box หรือ The Boy ก็ไม่รู้เมื่อกี้เป็น The Box นะครับ โอ้ตัดภาพแทบไม่ทันครับตอนนี้เพโซนบีบขึ้นไปด้านบนอีกแล้วครับเป็น SQX นะครับไประเบิดเก็บโจ๊กเกอร์ด้านหลังครับ ชิวตอนนี้ยังเหลือ2คนนะครับและ SQX นะครับไปเก็บฮิโรชิออกจากเกมตอนนี้59ครับโดนเก็บไปแล้วสปีด1นะครับไปน็อกโอเวอร์ไซด์ได้และเจ้าโมครับโดนน็อกจาก SMS Green นะครับไปน็อก SMS ได้คือเลสปีด2ครับไปน็อกแพนด้ายักษ์ได้ แล้วกรีนไปเก็บ SMS ออกจากเกมครับ 2K ไหลตายเพโซนไปเรียบร้อยแล้วปากแซบนะครับไปน็อกกรีนได้ ก็อตแฮมนะครับไปเก็บโมเจ้าโมออกจากเกมแล้วสปีด5นะครับไปน็อก366ได้กรีนครับโดนก็อตแฮมเก็บออกจากเกมไปและคิงนะครับไปน็อกก็อตแฮมได้วันวานครับ ไปน็อก NQX ได้และก็อตแฮมครับไหลตายเพโซนไปปากแซบครับไหลตายตามไปครับสปีด2ครับไปเก็บแพนด้ายักษ์ออกจากเกมและโรดวันครับน็อกเพโซนสปีด2ครับไปเก็บออฟไซด์ออกจากเกมและ NQX ครับโดนวันวานเก็บออกจากเกมและเป็น SQX นะครับโดน คาลิปโซครับเก็บออกจากเกมสปีด2ครับไปเก็บ366ออกจากเกม ตอนนี้เหลือเพียง4ทีมสุดท้ายนะและเพโซนอัปเดตเข้าไปด้านในนะครับ มี CKK ครับที่กำลังจะเดินไหลเข้าวงและ มีใครครับด้านในเป็นสล็อตที่9นะครับ Golden Star มี2ทีมเท่านั้นที่อยู่ในเพโซนตอนนี้ด้านนอกครับโนสโคป กับโฮเทลต้องเดินยัดเข้าไปแล้วสปีด1ครับน็อกคิมคุงไปแล้วสปีด2ไปให้ช็อตสนุกได้ครับ อีก15วิเท่านั้นครับต้องเดินยัดเข้าไปแล้วนะ ไม่มีเวลาครับ โอ้มาน็อกตอนนี้นะครับสนุกน่าจะชุบยากนะและเพโซนเข้ามาแล้วครับ Golden Star นะครับค่อนข้างเสียเปรียบนะต้องเดินไหลเข้ามาชุบเพื่อนครับซึ่งด้านบนเขายังอยู่ถึง3คน แล้วดากอนครับของโนสโคปดูเหมือนว่าจะไม่เข้าเพโซนและสนุกครับโดนคาลิปโซเก็บออกจากเกมไป เรียบร้อยครับคิงโดนเก็บปลดตี้ไปนะครับสำหรับ Golden Star ตอนนี้เหลือ3ทีมสุดท้ายครับเดินไหลเข้ามาและเจ็บหนักครับเป็นคาลิปโซนะครับไปเก็บคิงเมื่อกี้และสปีด2ครับไปน็อกวันวานได้สปีด5ครับให้ช็อตคาลิปโซไปและสปีด1นะครับไปเก็บวันวานออกจากเกม และด้านบนครับเดอะบ็อกซ์ครับโดนน็อกไปเรียบร้อย ตรงนี้จะเดินเข้าไปยัดเลยหรือเปล่าครับ CKK ถ้าไปยัดตอนนี้เนี่ย โนสโคปจะได้เปรียบนะครับ เอาแล้วสปีด2ครับไปน็อกเดอะบ็อกซ์ได้และสปีด1ครับน็อกคาลิปโซไปสปีด2ครับเก็บคาลิปโซออกจากเกมแล้วตรงนี้ครับเป็น TK13 ครับ น็อกสปีด3ไปและเรียบร้อยไม่ไหวนะครับ เป็นสปีด1ที่เก็บ TK13 ออกจากเกมครับและตรงนี้จะเหลือ3คน ด้านบนดูเหมือนจะยาหมดเลยครับสำหรับดากอนไม่น่าจะไหวและชัยชนะครับตกไปอยู่ที่ CKK E-Sport ครับ โอ้โหไปไปมามาครับวง บีบขึ้นบนลงล่างขึ้นบนลงล่างครับ เดาทางยากเหลือเกินนะ